และตอนนี้ครับเราจะขอพาไปนอกรอบกับภาพที่หลาย ๆ คนอาจไม่เคยได้เห็นจากเหล่าเดอะสตาร์เมื่อพวกเขาทั้ง 16 ชีวิตมารวมตัวกันอยู่ในห้องแต่งตัว ความบันเทิงจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราไปนอกรอบกันเลยครับ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
ความบันเทิงแรกเกิดขึ้นจากหนุ่มแกงส้มค่ะ เมื่อเขาเข้ามาเล่นกล้อง
โอ้โหเล่นกล้องเงียบว่ะ
แกงส้มคะ เล่นกล้องจริงๆค่ะแกงส้ม แล้วก็มาถึงคิวของจอมยิงมุกอย่างพี่บี้สุกฤษฎิ์มาดูกันค่ะว่าครั้งนี้เขาจะมีมุกเด็ดอะไรมาให้เราได้ฮากัน
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเผาครับ เฮ้ยยืมไฟแช็กหน่อยเลย เขาบอกให้ เผาเดอะสตาร์เมื่อกี้ได้ยินเขาบอกว่า เราสามารถเผาเดอะสตาร์ได้ขอยืมไฟแช็กหน่อยเว้ย เอาว่าเผาเดอะสตาร์เอาว่าเผาเดอะสตาร์
อ๋อพี่บี้คะพี่บี้ใจเย็นๆค่ะ แหมมุกคุณสุกฤษฎิ์ทำเอาน้องๆฮาปริบกันทั้งห้องเลยนะคะ
ไม่เล่นอะไรแล้ว
แต่ความพยายามในการปล่อยมุกของพี่บี้ยังไม่จบลงง่ายๆค่ะเมื่อคราวนี้พี่บี้เตรียมการมาเป็นอย่างดีพร้อมอุปกรณ์เสริมความฮามาแต่ไกล
โดนแน่พวกแกโดนแน่ โดนอะไรครับ โดนแน่ครับ นี่ ผมจะมาเผาเดอะสตาร์
ยังกลับมาเล่นต่อ
ผมจะเผาโดนแน่เริ่มจากไอ้ฮั่น เริ่มจากไอ้ฮั่น อุ้ยนี่ก็เล่นด้วยไอ้บ้า
ต้องขอบคุณน้องฮันที่ช่วยพี่บี้เขาตบมุกจริงๆค่ะ และแล้วเมื่อหนุ่มฮั่นเห็นพี่บี้เขายิงมุกอยู่ฝ่ายเดียวก็ทนไม่ไหวเลยขอปล่อยมุกหน้ากล้องบ้างค่ะแต่เดี๋ยวก่อนถือแก้วน้ำที่มีหลอดตั้งเด่นตระหง่านมาแบบนี้อย่าบอกนะคะว่าจะมาเล่นมุกหลอดจิ้มตา ไม่เอาค่ะฮันคุณผู้ชมเขาจับทางกันได้หมดแล้วค่ะพ่อคุณหรือไม่จริง แหมทายผิดไปนิดเดียวไม่ได้จิ้มตาแต่จิ้มจมูกค่ะ นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะกับความสนุกสนานเฮฮาเวลาที่เหล่าเดอะสตาร์เขามารวมตัวกันซึ่งนี่แค่16ชีวิตเท่านั้นค่ะถ้าเดอะสตาร์ทั้งหมด50ชีวิตได้มาอยู่บนเวทีเดียวกันรับรองต้องสนุกมันฟินและได้จิ้นกันเต็มที่แน่นอนไปพบกับพวกเขาและเธอได้ใน 10 Years of Love The Star in Concert ในวันที่ 27 28 และ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี้ซึ่งบัตรยังพอมีเหลือให้จับจองนะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ